เอ้ยโยทุกคนนะครับพวกลุงจีอีกแล้วนะครับแต่ใน part นี้นะครับเราอยู่เกมที่มีชื่อว่า My ไม่ใช่ Minecraft ฮะ Minicraft ครับไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมเกมนี้มีชื่อคล้ายกับ Minecraft มากนะครับเพราะที่จริงแล้วเกมนี้นะครับถูกสร้างขึ้นจากคนสร้างคนเดียวกับ Minecraft นั่นก็คือ Notch หรือ Markus Persson นั่นเองนะครับอาจจะอธิบายตีความง่ายๆว่านี่คือ Parallel World ของ Minecraft หรือลูกของ Minecraft หรือจักรวาลคู่ขนาน Minecraft ก็ว่าได้นะครับเอามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะไป อ๋อ ลืมไปมันต้องกดคีย์บอร์ด <laughs> ลืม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 อ่ะ โอเค skin มีอะไรบ้าง มี Family Boy Family เดี๋ยวมันสตีฟกับอเล็กไม่ใช่เหรอเนี่ย มี skin พอลด้วยครับ งั้นลุงขอเป็น skin สตีฟแล้วกัน skin skin standard นะครับ ออปชั่น option ก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่แก้อะไรนะครับ มา play เลยอ่าไม่โหลดอ่ะ New World แล้วกัน Enter name Oldcraft แล้วกันนะครับ Game Mode Survival มี Creative มี Hardcore ด้วย มีสกอร์ด้วย เอา Survival ก็แล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค Create new เอออะไรเดี๋ยวอ๋อมีไซส์มี World Seed ช่างมันแล้วกัน World Size เอา Standard นะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า มา โอ้เร็วเหมือนกันเว้ย โอเค รู้สึกว่าเราเริ่มต้นเนี่ย เรามีแถบ Stamina สามอัน มีหัวใจ มีสายฟ้า แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์ ใครโทรศัพท์มาวะ โอเค เริ่มต้น basic เกม Minecraft ต้องตัดไม้ก่อนแล้วตัดยังไงล่ะเนี่ย เอ่อ Space Bar อ๋อ Space Bar โอเค อ่า โอเค ตัดไม้เรียบร้อย นี่รู้สึกว่ามันจะเป็น Minecraft เวอร์ชั่นแบบ ทู ดี เนอะก็ถือว่าเป็นอีกแนวหนึ่งแล้วกันนะครับ เผื่อใครไม่เคยเล่นแนวนี้เนาะ ที่สำคัญเกมนี้ฟรีนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวลงทิ้งลิงก์ไว้ให้ ขอให้คุณมี Java เท่านั้นแหละครับ ก็สามารถเปิดได้เลยนะฮะ ถ้าลุงจำไม่ผิดรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันเริ่มผลิตออกมาครั้งแรกก็คือตอนยุคสมัย Minecraft ประมาณน่าจะปลายปลายอัลฟาหรือเบหรือว่าต้นเบต้าเนี่ยลุงจำไม่ได้ แต่คือเป็นยุคก่อน Minecraft หนึ่งจุดศูนย์ แน่ๆ ยุคสมัยที่ยังไม่มี Hunger Bar ยังไม่มี อี เอ็กซ์ พี ยังไม่มีอะไรนะโต๊ะ Enchant Enchant หรือ ดี เอ็น ก็ยังไม่มีนะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งแฮ่เฮ้ย แตกด้วยเว้ย โอเค ถ้าลุงเดาไอ้สีขาวๆนี้น่าจะเป็นหินปะแล้วก็ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นทรายอ่ะใช่จริงด้วยมีรอยมีรอยดาวมีรอยแดรอยเท้าด้วยนะเนี่ยเฮ้ยแกะสวยไปมันนี่แกะจะทำเตียงอืมอืมอืมเรียบร้อยใช่แกะปะเนี่ยกด inventory ไงวะเอ่อกด กดอ้าวกด E ไม่ใช่กด X กดกดกด I กดฮัลโหลเอานี่ไงได้ขนแกะมาแล้วก็ได้เนื้อวัว เดี๋ยวนะเมื่อกี้ลุงจัดการแกะไม่ใช่เหรอมันทำไมมันได้เนื้อวัววะอันนี้ลุงได้ไม้มาห้าสิบสามชิ้นแล้วก็ acorn acorn นี่ลูกลูกโอ๊กป่ะถ้าจำไม่ผิด แล้วเราจะใช้ยังไงอ่ะกด enter ป่ะ อ๋อ enter โอเค แล้ววางกด space bar อ๋อ เป็นการปลูก โอเค เราตัดไม้มาเยอะแล้วก็ต้องปลูกกลับด้วยนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นไอเทมอื่นยังไง หรือว่ามันไม่ได้ต้องกด inventory ตลอด สงสัยจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่แอปเปิลนี่เรากินแอปเปิลยังไงวะ กินแอปเปิลกดกด space bar อ๋อนี่ไงเราอาหารเพิ่มแล้ว โอเค แนวการเล่นก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านคีย์บอร์ดหมดเลยนะเนี่ย เมาส์แทบไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วนะฮะ เอ่อ แล้วเดี๋ยวนะลูกจะ craft ของยังไงอ่ะ นี่มัน inventory เออ เอานี่ไง โอเค นี่ไง มี torch มี plank wall มีประตูไม้ โอเคเดี๋ยวเราทำ workbench ก่อนนะครับ workbench มา แล้วเราก็กดเปิด inventory รู้สึกมันค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดนึง อ่ะ มาแล้ว โอเค workbench เรา โอ้โห <laughs> ถือซะน่ารักเลยเว้ย วางไว้ตรง นี่แล้วกันมั้ง จากนั้นเราก็ทำการกดกด craft ของ craft ยากจังเว้ยเฮ้ย โอเค นี่ไง เริ่มต้นเอาที่ขุดไม้ก่อนนะครับ กด enter หนึ่งที แล้วก็เอาขวานไหม ไม่จำเป็น เดี๋ยวลุงเอาไอ้นี่ก่อน เอาหินมาก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย บอกเปอร์เซ็นต์ด้วยเหรอ เฮ้ย เจ๋งว่ะ ปกติแล้ว Minecraft มันไม่มีขึ้นในแท็บ Ability นะ มันต้องไปกดเอ่อคีย์ลัดของ เอฟ สาม อะไรสักอันหนึ่งอะนะฮะ แต่นี้ไม่ต้องกดเลยเว้ย มันขึ้นแบบให้ดูอัตโนมัติเลยว่าเออ มันจะพังหรือยังนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสะดวกสบายให้กับเรานะครับ โอเค ที่ขุดพังแล้ว เดี๋ยวลุงไปทำเป็นที่ขุดหินก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวภารกิจวันนี้ในการเล่น Minicraft ของเราไม่มีอะไรมากมายครับ สร้างบ้านอย่างเดียวครับ เพราะว่าลักษณะการเล่นของ Minicraft นั้นแทบจะเหมือนกับ Minecraft ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ดังนั้นก็เอาเป็นว่าสั้นๆก็แล้วกันนะครับ อ่า นี่ไง Rock Pickaxe มันก็คือ Stone Pickaxe ถูกปะ โอเค ได้มาแล้ว เดี๋ยวลุงจะนั่งขุดหาทรัพยากรไปเรื่อยๆ อีกสักนิดนึงก็แล้วกัน เฮ้ย บันไดอะไรอ่ะ อย่าบอกนะ ว่าเขามีโบราณสถานตั้งแต่ยุคสมัยระดับพระกาลแล้ว เอาละครับ เจอของน่าสนใจอย่างนี้เราต้องเราต้องขุดฮะ ต้องขุดไปหาครับว่ามันคืออะไร บันไดนี่คืออะไร ลงไปได้ไหม ลงไปได้ด้วย โอ้โห เอาแล้วทำ torch ก่อนเลย มี torch ไหมปึ๊บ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 โอเค torch ปึ๊บ นี่ โอ้ สว่างแค่นี้เหรอ torch ปะโถเอ้ยเอานึกว่ามันจะสว่างมากสักขนาดแบบยิ่งใหญ่ เอ้าเฮ้ยทำไมลุงวางเพิ่มอ่ะ ถือไม่ได้เลยฮะ ต้องเปลี่ยนไอเทมตลอดเวลา อันนี้คืออะไรอ่ะ เราเราไปได้ไหมอ่ะ เฮ้ย พังได้ว่ะ เออ เฮ้ย เข้ามาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skeleton มาโถเอ้ย nobody seen that โอเค nobody seen that เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรไม่ทราบ มันมันเปิดได้ไหมอ่ะ เปิดไม่ได้ เปิดประตู เปิดประตูได้ แต่ว่าก็คือเข้าไปไม่ได้ เดาว่าน่าจะเป็นโบราณโบราณสถานแหละคิดว่านะครับ ที่เขาวางแผนไว้ตั้งแต่ยุคสมัยระดับปี สองพันสิบ เลยเนี่ย มันเพิ่งมีโบราณสถาน add เข้ามาในเกมตอนสมัยปีนี้นะ สองพันยี่สิบสาม นะ แล้วเดี๋ยวนะมืดแบบนี้ก็เรา monster ก็คือมาแน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย เอาละเอาละเราเริ่มเลยเราเริ่มเลยทำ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  workbench ก่อนทำ crafting table ใหม่ก่อน แปะไว้เอาไว้ตรงกลางนี้เลยแล้วกัน แล้วก็ทำอ่า wooden plank wooden plank อยู่ไหน wooden plank อยู่ไหน wooden plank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  ไม่มีเลยเหรอ หรือว่าต้องมานั่ง craft แยกสงสัยต้อง craft แยกนะครับ อ่ะ โอเค wooden plank มาวางแบบนี้ป่ะปึ๊บ dig a hole first ขุดหลุมก่อน What ขุดหลุมอะไร ขุดหลุมอะไรอ่ะ ต้องทำที่ขุดดินเหรอ เดี๋ยวเราต้องทำดาบเตรียมไว้ก่อน แล้วก็ทำเตาเผาเผื่อไว้เลย oven นะฮะ มาต้องขุดเป็นเขาบอกให้ขุดเป็นหลุมก่อนใช่ไหมเราต้องมานั่งทำนี่เหรอ งี้ป่ะ ได้ seed มาด้วยเนี่ย โอเค ขุดหลุมประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ เราก็ทำทำทำ hello world เอา wooden plank มาแล้วก็วางแบบนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ หรือว่าหลุมนี้ อ๋อ ต้องขุดลึกไปอีกหนึ่งช่อง โอเค อ่ะ ดึกดึกดึบดึบโอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็เอา wooden plank มา แปะแบบนี้ อ่า โอเค เออ ดู make sense เหมือนกันนะ มันต้องขุดหลุมก่อนถึงจะวางไม้ได้ รู้สึกว่าเราจะสามารถผลักไอ้พวก crafting table เตาพงเตาเผาได้นะ เออ เป็นลูกเล่นที่เจ๋งดี พอเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกอยากกลับไปเล่น Minecraft เวอร์ชันเก่าๆแบบยุคสมัยอัลฟาอะไรเงี้ยเนาะ ใครที่สนใจอยากให้ลุงลองกลับไปเล่น Minecraft เวอร์ชันแบบยุคคลาสสิก ยุคอัลฟาอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยก็แล้วกันนะเผื่อว่าทุกคนอาจจะสนใจลุงอาจจะกลับไปเล่นดูก็ได้ ไอ้ plank wall นี่รู้สึกว่าต้อง craft แยกป่ะ ยังไงวะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ อะไรคือ plank wall plank wall คืออะไร plank wall คืออะไร you can only อะไรวะ คุณสามารถวางบนบล็อก wooden plank เท่านั้น เอ้า อย่างเงี้ยเหรอปึ๊บปึ๊บ อ๋อ โอเค อ่าทำ wooden door อะไรอ่ะ อ่านไม่ทัน โอเค เราประตูไม้มา แล้วก็แปะ สวยได้แล้วบ้านของตัวเองเป็นบ้านหลังแรก พร้อมกับทางไปถ้ำนะฮะ ความจริงลุงควรต้องเอา เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ลุงแก้แก้แป๊บหนึ่งงับ เรียบร้อย โอเค ทีนี้เราก็จะขุดเป็นทางไปเหมืองข้างล่างนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่อันเดียวที่ลุงลงไปแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใช่ก็โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวลองเข้าไปที่เตาเผาดูซิ cook steak อ่าปึ๊บ อ๋อ enter ได้เลยใช่ไหมโห ใช้ถ่านปืนเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าหนึ่งชิ้นคือใช้ถ่านหนึ่งก้อนไปเลยอ่ะผิดกับตอนนี้ที่ใช้แค่ถ่านก้อนเดียวแล้วก็เผาได้ถึงแปดอย่างนะครับ หมายถึงแปดชิ้นนะ ขออภัยแปดชิ้นนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเราจะลงเหมืองกันก่อนที่เราจะจากกันไปดูซิว่าข้างล่างนี้จะเป็นลักษณะแบบไหนอะไรยังไง เตรียมดาบไว้ก่อนเผื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับ โอ้โอ้ยอะไรซอมบี้เหรอ ซอมบี้เหรอ ซอมบี้ ซอมบี้เหรอ ได้อะไรวะเนี่ย เนื้อเน่าปะชุด เอ้ยไม่ใช่ cloth เออ cloth คือไอ้ไอ้หนังอะเสื้อหนังอะเอาแล้วไง เอ้ย skeleton skeleton แล้วแล้วดาบอยู่ไหนเล่า ดาบมันหายไปไหน โอ้ยตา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 ยต้องถือไว้อะถืออยู่นะ ลงไปมันจะหายไปไหมเนี่ย ไม่หายเว้ย ไม่หาย มา skeleton เรียบร้อย ซอมบี้เหรอ ซอมบี้ ซอมบี้เหรอ โอ้โห torch อยู่ไหนเอา torch มาดิ torch ถึงมันจะสว่างน้อยๆหน่อย แต่ก็ ก็ถือว่าขยายถิ่นฐาน ทำไมมันชอบมาตอนที่ลุงถือของอีกอย่างหนึ่งเฮ้ย อย่าเพิ่งมา เออ slime มี slime ด้วย เดี๋ยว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 มันต้องแบบทุกทีเลยเว้ย ต้องถือแบบ อ่ะ กลับไปใหม่ มาเคลียร์เลย ยังไงสิ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย อะไรอะ creeper โอ้โห Creeper ในเกมนี้มันสีม่วงเว้ยเฮ้ยปกติ creeper มันสีเขียวไม่ใช่เหรอ โอเค ปักไฟขยายถิ่นฐาน มันอาจจะแปลกๆหน่อยนะในการเล่นลักษณะแบบนี้ คือ torch มันก็สว่างน้อยผสมกับ Minecraft Alpha มากๆเลยอะมันแบบนะ <laughs> อุ๊ย อะไรอะ หินหินงอกหินย้อยเหรอ ไหนลองดูซิคืออะไรอะ มันคืออะไร มันคืออะไรแร่เหล็กอ๋อ iron ore แอนเราก็นึกว่า dripstone <laughs> อย่าลืมว่านี่เป็นเกมยุคเก่านะครับ ยังไม่มีแม้กระทั่ง amethyst dripstone อะไรยังไม่มานะ มีแค่ basic item นะครับ เออซอมบี้เหรอ ซอมบี้ ซอมบี้ตายตาย skeleton มา เออ เรียบร้อยโรงเรียนจีน อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Minicraft นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกแนวหนึ่งสำหรับ Minecraft นะครับ ใครที่สนใจอยากเล่นแนวแนวนี้ก็ลองไปโหลดได้ใน description นะครับ เดี๋ยวลุงทิ้งลิงก์ไว้ให้ อย่างที่ลุงบอกไปครับว่าก็จะต้องมี Java ก่อนถึงจะสามารถเปิดได้นะครับ โอเคครับ นี่ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับหากชอบชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ